นะครับพี่น้องกะ พี่น้อง FC เขานะครับกะทาส่งอีหลานะครับ ไปครับอีหลามาแล้วพี่น้อง นะครับพี่น้องไปส่งอีหลานะครับ หลังจากจบแล้ว โอ้จืดดีขนาด นี่รถอีหลาจอดอยู่ไสล่ะพูดนะ จอดคาเติบ ไปไงเอ่ย
ไปได้ไหม มันจะติดไหมเนี่ย
ติดก็นั่งโหดิไปเขาว่า
ไม่ต้องเอาไปยังมีที่ที่ปลอดภัย
ไปครับ
เขาเปรียบเยอะเขาก็รักเยอะเลย
<laughs>
ตายลูกตอนนี้มาแล้ว
อีหลา
จ่ายตังค์เขาก่อนเอาไปเลยได้อยู่ เอา วางขวดหน่อย
เอาแต่ตอน เป็นเปียง
นี่ไงเดี๋ยวแล้ว
เอาไปแบ่งให้หน่อย
หมอนถือแล้วล่ะ
งานหน้ามาน้ำปั่นร้านนี้เลยนะครับผมคุณพ่อชื่ออะไรครับผม เอามาอุดหนุนร้านนี้เลยนะครับ
ทำไมกล้องผมเหลืองๆวะ ถ่ายครบ8 นาทีก่อนนะครับไป
ได้ครับผม
อืม
มา ไม่เซลลูก แล้วโทรศัพท์แม่อยู่ไหนเนี่ย
อย่านะ อย่าสวดรวดนะจ๊ะ
ไปตรงไม่เลี้ยวซ้าย เริ่มคนบอก กันลงซ้ายนั่น
นี่ครับบรรยากาศครับที่อีหลานะครับกลับบ้าน ครับส่งอีหลาขึ้นรถนะครับกลับ อีสานเนาะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง FC กะ พี่น้อง FC กะได้เข้ามาเบิ่ง มาส่งอีหลา ส่งอุ๋งอิ๋งขึ้นรถกลับอีสาน
ไม่มีเลย
เปิดกล้องรอไว้เลย อย่าถามเรื่องนี้เลยครับอย่าถามเรื่องนี้เลยครับ อย่าถามเลยครับดวงใครดวงมันนะครับโชคใครโชคมันนะครับ
กระเป๋าตังค์น้อง
แม่อย่าถามเรื่องนี้เลยนะครับ
หลังบอกให้หน่อย งานไม่ต้องทำแล้ว
ใครจะถ่ายรูปรบกวนต่อแถวแล้วเปิดกล้องรอไว้เลยนะครับ
ตังค์เขาไปได้เส้น เส้น มีตังค์ เส้น
รบกวนเปิดกล้องรอได้เลยนะครับผม
เออ จัง จ้า
นี่หน้าตัว
ฮัท